สวัสดีค่ะ มาพ้อกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ มื้อนี้สิพามาต้มหัวหมูค่ะพี่น้อง หัวหมูจิ้มน้ำพริกบักขามค่ะ แจ่วบักขามเปียกค่ะพี่น้อง สามารถพันเส้นข้าวปุ้นนำค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าสิเฮ็ดจั่งใด อันนี้หนูล้างแล้วแล้วใหม่ๆค่ะพี่น้อง ล้างน้ำเกลือคั้นออกคักๆแล้ว แล้วสิมาต้มใส่น้ำที่กำลังเดือด มีใบมะกรูด มีตะไคร้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ต้มค่ะ นี่จ้ะ บางคนเพิ่นก็สิมักเอามาย่างเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกหนูว่าสิเอามาต้มนี่ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็สิได้มีแข้ว บ่มีแข้วยำก็สิได้กินนำกันได้ค่ะพี่น้อง นี่จ้า หัวหมูโลหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผู้ใดมักให้มันนุ่มแน่ก็ต้มจักชั่วโมงหนึ่งค่ะ ผู้ใดมักแบบพอเคี้ยวกรุบๆหรือกรอบๆแน่นี่ก็เอาสัก 45 นาทีเด้อพี่น้องเด้อ แต่ของหนูนี่จะเอาชั่วโมงหนึ่งค่ะ เพราะว่าป้าเพิ่นสิได้กินนำได้เนาะ เดี๋ยวช่วงที่เฮาต้มหัวหมูกันนะคะ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดน้ำจิ้มบักขามเปียกกันค่ะ เพราะว่ามื้อนี้หนูสิบ่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อค่ะ หนูสิเอาน้ำจิ้มมะขามเปียกเอาค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นหนูก็สิเอาน้ำมะขามเปียกใส่ก่อนนะคะพี่น้อง น้ำมะขามเปียกใส่ ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลายเด้อค่ะ นี่ค่ะ หนูสิใส่จัก 5 ช้อนค่ะ นี่จ้ะ เพราะว่าสิเฮ็ดหลายแน่ค่ะพี่น้อง แล้วก็บักพริกป่น พริกป่นของหนูนี่สิคั่วแบบหยาบๆเด้อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเลย นี่ค่ะ มักเผ็ดๆก็ใส่ลงไปหลายๆค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายช้อนหนึ่ง แล้วก็ชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำปลา นี่ค่ะ อันนี้สิกะเอาเด้อค่ะพี่น้อง สิบ่ว่าน้ำปลาจักช้อนหยังจักช้อน แต่สิตวงในแต่น้ำมะขามค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็สิใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็ถ้ามีข้าวคั่วก็ใส่ลงไปนำก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าพวกหนูสิเอามาพันเส้นข้าวปุ้น ก็สิบ่ใส่ข้าวคั่ว ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่นะคะ แจ่วบักขามเปียกง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอหัวหมูสุกหรือนุ่มแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาล่ะพี่น้อง ต้มได้ 1 ชั่วโมงแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมูกำลังเปื่อยๆ ค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาหั่นกันเนาะพี่น้องเนาะ หั่นกินกันว่ามันสิเป็นจั่งใด หัวหมูพันเส้นข้าวปุ้นนี่ค่ะ เคยกินบ่พี่น้อง เดี๋ยวหนูสิพากินเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหนูเอามาหั่นกันก่อนจ้า แล้วละจ้าพี่น้อง หัวหมูพันเส้นข้าวปุ้นนี่ค่ะ กับแจ่วบักขามเปียก นี่ค่ะ ให้เบิ่งแจ่วบักขามเปียก โอ้ย แซ่บค่ะพี่น้อง บักขามเปียกนี่มันสิบ่เปรี้ยวโดดเด้อค่ะพี่น้อง สิบ่เปรี้ยวโดดคือบักนาวค่ะ มันสิเปรี้ยวกลมกล่อม บวกกับน้ำจิ้ม บวกกับน้ำปลา น้ำตาล ชูรส แซ่บค่ะ นี่ค่ะ หัวหมูต้มมาใหม่ๆ ค่ะพี่น้องนี่จ้ะ แล้วก็เอามาพันกับเส้นข้าวปุ้นกับผักค่ะ นี่ค่ะ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ลองเบิ่งเด้อค่ะ มาจ้าทุกผู้ทุกคนมากินด้วยกันค่ะ